สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมากล่าวแสดงความรู้สึกต่อพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ที่รับปริญญาในวันนี้อ่าใช่ไหมคะน้องมีน้องแนน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
แด่คนเก่งคนดีที่น่ารัก บัณฑิตจัดเป็นบัณฑิตคิดวางแผน คนสู้งานผ่านชีวิตไม่คลอนแคลน ไม่ทดแทนครูรู้เก่าเราควรมี ขอจงเป็นคนดีที่น่ารัก ให้ประจักษ์ทุกสังคมชมศักดิ์ศรี เจริญสุขทุกทิวาและราตรี ก้าวหน้าดีทุกเส้นทางดั่งใจเอ่ย ค่ะ ดิฉันนางสาวซอฟาหวังกา นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่หนึ่ง ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ที่ได้สำเร็จการศึกษา ก็ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่เราสามารถฝ่าฟันและผ่านมันเข้ามาได้นะคะ น้องก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ให้พี่ๆทุกคนนำประสบการณ์ที่ได้จากในรั้วมหาวิทยาลัย ไปปรับใช้ในสังคมหรือกับเพื่อนร่วมงาน น้องก็ขออวยพรให้พี่บัณฑิตทุกคนอีกครั้งหนึ่งขอให้พี่บัณฑิตมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างสมดังปรารถนา แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภัทรวดีวัฒนกิจ เป็นนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เก้า ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกๆคนนะคะ ที่ได้สำเร็จการศึกษาและประสบความสำเร็จตามความตั้งใจที่ตั้งไว้ ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุข และสมหวังในทุกสิ่งทุกย่างก้าวของชีวิตต่อไปค่ะ ขอแสดงความยินดีกับการสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชมีสือนิ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสอง ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาอวยพรพี่ๆบัณฑิตทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นะคะ สำหรับอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้ขอให้ความสำเร็จในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความสำเร็จในอนาคต ขอให้พี่ๆมีความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงานและในทุกๆด้านค่ะ ถึงแม้จะเป็นการเดินทางที่แสนยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน แต่พี่ๆก็สามารถทำมันได้สำเร็จในวันนี้ พี่ๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ น้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ Congratulations
จักจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นสักหลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลอค่า